สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Uncle Place ครับกับผมอัครพลเนาะวันนี้ก็ เหมือนเดิมครับแกะกล่องรีวิวสินค้า แต่เผอิญว่ากล่องที่เราแกะ ไปแล้วนะครับ วันนี้ จะเห็นรอบๆเลยว่าเราอยู่กับ longboard นะครับเผอิญว่าผมเนี่ยสั่งซื้อ longboard ตัวดีๆ มาจากต่างประเทศนะครับ ก็ผ่านเพจSick Board Boy นะครับก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเขาก็เป็นธุระดำเนินการให้กับการจัดการซื้อบอร์ดให้ผม ล่าสุดเนี่ยผมซื้อบอร์ดมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมอยากรู้ว่าแต่ละแบรนด์เป็นยังไงอะไรเป็นยังไง แล้วก็มีคนถามเข้ามาว่าอยากให้ลองรีวิวบอร์ดแต่ละอันนะครับ วันนี้ก็เลยมีสภาพเป็นแบบว่า เจ๊กขายก๋วยเตี๋ยวหน่อยนึงนะ แล้วก็มารีวิวบอร์ดนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวบอร์ดที่ผมมีทีละตัวนะ พวก truck อะไรแบบนี้ยังไม่รีวิวนะครับใน truck จริงๆเรามี truck อยู่หลายตัวมากเลย ผมมี truck ประมาณ 5 6 7 มีประมาณ 8 ตัวนะครับ 9 ตัว มี truck 9 ตัวนะครับ มีลูกปืน เยอะเหมือนกัน bushing อันนี้เดี๋ยวเราจะไว้เก็บรายละเอียดที่อื่น วันนี้เรามาพูดกันเรื่อง Deck ล้วน Deck คืออะไร Deck นะครับ ก็คือคนที่ยังไม่โต มันคือ Deck นะฮะ ถ้าโตแล้วเป็นผู้ใหญ่ <laughs> ไม่ใช่ครับ Deck คือแผ่นไม้นะครับ Deck คือแผ่นไม้ที่เราเหยียบนะครับ deck ก็คือชิ้นนี้เลย เป็นแผ่นไม้นะครับ เป็นแผ่นไม้ที่มี เอาล้อไปแปะข้างล่างนะครับ นี่คือ deck นะครับ ลักษณะ deck ของ longboard ก็เป็นแผ่นไม้ชิ้นยาวครับ บางอันก็จะมีหางด้านเดียว บางอันก็มีหางสองด้านนะครับ แล้วแต่ชนิดของ longboard นะครับ อย่างตัวที่ผมมีส่วนใหญ่จะเป็น deck longboard สำหรับ dance กับ freestyle นะครับ dance กับ freestyle ก็คืออะไร dance เนี่ยก็คือ ตามตัวเลยครับ คือเต้นนะครับ ขึ้นไปเดินเดินบนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีเนื้อที่เนื้อแก้มเยอะหน่อย เพื่อเต้น เอาเพลงมา
ก็ทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ
โอเค <laughs> ก็ dance ถ้ามีแผ่น dance ก็เต้นนะครับ แล้วก็ใช้ฟรีสไตล์ทีนี้ฟรีสไตล์คืออะไรฟรีสไตล์ก็คือก็ฟรีไง ก็ฟรีกูอยากทำอะไรก็ทำมันจะเป็นท่าที่แบบท่าเล่นโลดโผนนะครับ มีการป๊อปกระโดดขึ้นมา มีการแบบว่าหมุนหมุนเวียงเวียงควงควงเพราะฉะนั้น บอร์ดลักษณะที่ผมมีส่วนใหญ่ก็จะเหมาะกับ dance freestyle แล้วนอกจากนั้น longboard เขามีชนิดอื่นนะครับ มี downhill มี Freeride นะครับ มีสำหรับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้ามเมืองอ่ะไว้ถ่ายยาวๆเลยอ่ะ long ride ถ้าผมจะไม่ผิดนะ มี surf skate นะครับ ก็แบบว่าเล่นเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟนะครับ เพราะฉะนั้นมีหลายแบบแต่วันนี้ผมเอาเฉพาะ deck ที่ผมมีนะครับ ให้คุณดูก่อนเนาะโอเค เดี๋ยวเรามา ตัวแรกที่คนที่ตามใน IG หรือใน Facebook ผม 50 ล้านคนนะฮะ ได้เห็นประจำ ฮะอะไรนะ มีแค่2คนเหรอ โอเคครับ2คนที่เห็นประจำนะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวแรกเลยไม่ใช่ตัวแรกที่ผมมี แต่ว่าเป็นตัวที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็คือ Talab นะครับ Talab เป็นยี่ห้อของโหลดนะครับโหลด นี่นะครับ Talab โหลดนะครับ ตัวนี้ความยาวเท่าไหร่นะ44 หรือเปล่าเดี๋ยวเอาทีมงานนะขอ วัดหน่อยผมวัดตอนนี้ได้ 47 นิ้วนะครับอ๋อในนี้บอกว่า 47 นิ้วครับ 119 เซนความกว้าง 9.5 นิ้วนะครับ หมายถึงความหนาด้านข้างนะครับ นี่นะครับ 9.5 นิ้วตรงนะครับ 47 นิ้วยาว 47 นิ้ว กว้าง 9.5 นิ้วนะครับ แล้วก็ base inner นะครับ อยู่ที่ 31.25 นิ้วนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักประมาณ 2.3 กิโลเฉพาะ deck นะครับเนาะตัวนี้เป็น Flex 2 รับน้ำหนักได้ตั้งแต่ 36 ถึง 86 กิโลขึ้นไปนะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ชายร่างควายๆอย่างผมเนาะตัวนี้ก็มันมีส่วนผสมที่เป็น ที่ผมอ่านดูเนาะมันจะมีส่วนผสมที่เป็น bamboo นะครับ มีส่วนผสมที่เป็น เหมือนกับใยหินหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแทรกเข้าไปคือ bamboo เนี่ย bamboo นี่คือไผ่เนาะแล้วก็มันมีไผ่หลายชนิด แต่ว่าไผ่ที่เขาเลือกมามันเป็นไผ่ที่แบบมีความยืดหยุ่นสูง แต่ใช้ไผ่อย่างเดียวก็ไม่ได้แค่ยืดหยุ่นอย่างเดียวมันก็จะไม่แข็งเขาก็มีการเสริมไม้อย่างอื่น แล้วก็ มีการเสริมพวก อะไรอะเสริมพวกใยหินหรืออะไรแบบนี้ครับสีดำๆมันจะเป็นขอบสีดำๆนี่นะครับให้มีความแข็งแรงด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้ยืดหยุ่นนะครับ กดเข้าไปแล้วมันจะหยุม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 เลยเนาะ ข้อดีของตัวนี้ก็คือว่าเขาออกแบบมาให้ dance และ freestyle ได้ดีมากนะครับ ลักษณะเขาจะเป็นทรง curve แบบนี้ นี่นะครับ เป็น curve แบบนี้ แล้วก็มีกันชนหน้าหลังนะครับนี่ นะครับ feel สัมผัสก็ตรงนี้ก็แบบไม้เลยนี่ก็ไม้เลย อันนี้เขาจงใจทำให้เป็นไม้นะครับ ตัวนี้ก็ น่าสนใจสนนราคานะครับ ถ้าสั่งซื้อก็อยู่ที่ประมาณ10,000 กว่าบาท เฉพาะ deck นะครับ ประมาณ10,000 กว่าบาท คุ้มค่าแน่นอน หลายที่ที่ผมไปเล่นเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้คือมีตัวนี้แล้วจบนะ ตัวสุดท้ายสำหรับใครที่แบบอยากซื้อตัวเดียวจบนะครับ Dance Freestyle ตัวนี้เลยครับ Talab Load นะครับ นี่นะครับเขามีพี่น้องกันคือบลังก้าก็ไปลองดูนะครับหลายคนบอกว่าที่ผมไปเล่นนะหลายคนบอกว่า จบที่ตัวนี้ได้เลยใครที่คิดว่าอยากมีตัวเดียวจบสั่งซื้อตัวนี้นะครับตัวนี้10,000 กว่าบาทตัวนี้ made in California นะครับสั่งซื้อมาก็ส่งข้ามทวีปกันนิดนึงรอนิดนึงแต่รับรองคุ้มค่าโอเคตัวถัดไปครับ ตัวนี้นะครับลูก้า longboard ลูก้านี่ยาวมากเลยยาวกว่าตัวตะกี้หน่อยนึงนะครับ อ่านว่าบอลล่า Flex 1นะครับ Flex 1 Made in Poland ตัวนี้มาจากโปแลนด์โอ้โหอย่างยาวเลยนะครับ ที่เลือกตัวนี้มานะครับเพราะว่า น้องคนหนึ่งที่ทำให้นะครับก็ตามเพจที่เราสั่งซื้อเลยเขาบอกว่ามันมีเทคโนโลยีใหม่สำหรับแบรนด์นี้นะครับที่ ดีสามารถสู้กับตัวแบรนด์โหลดได้นะครับในราคาที่ถูกกว่าตัวนี้เนี่ย 9,000 กว่าบาทนะครับ โอเคแล้วมันดียังไง คุณเห็นนี่ไหมครับตัวไม้จริงๆเนี่ยเขามีอยู่แค่นี้ นอกนั้นข้างนอกนะครับเขาหุ้มด้วยตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะครับทำให้เขามีน้ำหนักเบามาก และเขายาวนอกจากน้ำหนักเบาแล้วเขาก็ยาวด้วยนะครับ มีความแข็งแรงเป็นพิเศษเวลากระทบกระแทกอะไรเนี่ยก็ safe อะครับก็ safe มีตัวแก้มที่รองรับการเหยียบได้ดีสามารถให้เราเหยียบแล้วก็ก้าวเดินได้ง่ายแต่นะครับความยืดหยุ่นน้อยกว่าตัวตะกี้ตัวนี้กดมันจะแข็งตัวตะกี้ความยืดหยุ่นมันจะมากกว่านะครับตัวนี้ก็ใช้ได้นะใช้ได้สำหรับผมนะครับจริงๆสัมผัสแรกอะผมชอบตัวนี้มากกว่าตัวแรกอยู่แล้วนี่นะครับให้ดูด้านหลังโอ้โห สวยใช่ไหมเนาะผมก็ว่าสวยนะครับโอเคถัดไปเป็นตัวที่ผมเคยทำคลิปเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับตัวนี้ชื่อว่า DB นะครับ Dance Floor 47 นะครับ Flex 2 นะครับตัวนี้ก็ เป็นงานของประเทศอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับแต่ว่า แพงมากนะครับตัวนี้ 13,000 กว่าๆด้วยนะครับไม่ 13,000 ด้วย 13,000 กว่าๆด้วยคือหมายถึงรวมภาษีรวมอะไรแล้วนะครับข้อดีคือหน้าแก้มแผ่นเขากว้างเนี่ยหน้าแก้มแผ่นเขากว้างมากเลยนะครับตรงนี้นะ จะกว้างกว่าบอร์ดปกติบอร์ดปกติเนี่ยโอเค อ่ะเอาตัวนี้มา นี่นะครับ หน้าแก้มตัวนี้ครับ จะเกินปิดมิดเลยเห็นไหมหน้าแก้มตรงนี้ครับทำให้เวลาที่เรา dance เนี่ยเราจะมีเนื้อที่ตรงแก้มเนี่ยครับเยอะขึ้นสำหรับเหยียบนะครับนั่นคือข้อดีแต่ข้อเสียก็คือว่าถ้าคุณใส่ล้อใหญ่โอเค ถ้าคุณใส่ล้อใหญ่อย่างเงี้ย แล้วคุณอยู่เนี่ยเวลาคุณเลี้ยวกดไปมากๆเนี่ยมันจะล้อมันจะกินไปที่บอร์ดนะครับซึ่งตัวนี้ก็กินไปเยอะนะครับกินไปเยอะแต่ก็มีวิธีแก้ครับให้หาตัว riser pad ตัวหนาๆเนี่ยมาแปะระหว่าง truck ก็มันก็จะช่วยได้นะครับเนาะตัวนี้ก็ สำหรับผมให้ ถ้า dance ผมคิดว่าตัวนี้ perfect เลยนะครับ dance อย่างเดียวนะที่ยืนเยอะแล้วก็เหยียบได้อะไรได้แต่ถ้าจะเอาไปเล่นฟรีสไตล์เนี่ยบอร์ดตัวนี้หนักมากผมคิดว่ามี2กิโลครึ่งเกือบ3กิโลหนักมากเลยครับ กระโดดยากหน่อยนึงไม่ใช่กระโดดไม่ได้นะกระโดดได้กระโดดยากหน่อยนึงต้องทำความเข้าใจก่อนว่าบอร์ดทุกชนิดเนี่ย จริงๆแล้วเล่นเล่นอะไรได้เกือบเหมือนกันหมดเอาบอร์ดนี้ไปลงเขาก็ได้นะแต่มันไม่ดีนะครับเหมือนเอารถอะไรอะ รถ city car ไปขนผักเนี้ยมันขนได้แต่ก็ไม่ดีใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเนาะ โอเคตัวนี้จบไปสำหรับผมนี่ผมคิดว่าถ้า dance ต้องตัวนี้นะครับถ้าจะ dance ต้องตัวนี้โอเค นี่นะครับ เรเน่นะครับน้องเขียวน้องเขียวบอร์ดตัวนี้เบามากถ้าไม่นับน้ำหนัก truck เนี่ยตัวบอร์ดเนี่ยแทบไม่มีน้ำหนักเลยนะครับ ความพิเศษของบอร์ดเรเน่เนี่ยหนึ่งที่ผมพบเลยนะคือมันเบานะครับแล้วก็2ตัวบอร์ดไม่ยาวเกินไปเล่นกำลังสนุกสามารถใช้ ฟรีสไตล์ได้นะครับควบคุมง่าย คือปกติผมเล่นบอร์ดยาวกว่าแล้วมาเล่นอันเนี้ยตัวเนี้ยผมสามารถพลิกหน้าพลิกหลังใช้แรงน้อยกว่านะครับเพราะว่ามีน้ำหนักเบากว่าแล้วก็ผมว่ามันเอาไปใช้เล่นกับหลายๆอย่างได้เป็นบอร์ดที่อยู่กลางๆนะครับแล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงแต่คุณภาพเกินตัวสำหรับใครที่แบบว่ามองหาบอร์ดที่แบบคุ้มค่านะแบรนด์นี้ผมแนะนำตัวขอบมันก็มีมาตรฐานเหมือนกับตัวแพงๆนะครับก็คือมันเป็นลักษณะเว้าอย่างนี้นะครับเว้าอย่างนี้ทำให้เวลากดเหยียบแล้วเนี่ยมันจะรับกับหน้าเท้าได้ดีดีกว่าบอร์ดที่แบบว่าเป็นเรียบๆนะแต่ว่า มันอยู่ที่คนนะบางคนก็ผมเห็นว่าชอบแบบเรียบๆนะครับก็จะบอกว่าจะเดินดีกว่าบางคนก็บอกว่าต้องอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ามันจะสามารถเด้งได้ส่วนบอร์ดตัวนี้เนี่ย จะไม่หยุมหยุมตรงกลางเท่าไหร่เพราะว่าเขาเลือกไม้ที่มีความ แข็งทางด้านตรงมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามองหวังว่าจะไปเล่นแบบว่าฟรีสไตล์แล้วคืนตัวบอร์ดเร็วตัวนี้จะยังไม่ใช่แต่เล่นฟรีสไตล์ได้ไหมได้เพราะว่าตัวน้ำหนักบอร์ดมันเบานะครับตัวนี้นี่ราคาประมาณ 7-8,000 บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวนี้นะครับมีขนาด40 นิ้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ปึ๊บ40 นิ้วพอดีนะครับความกว้างก็ 9.4 9.5 นะครับก็ถือเป็นมาตรฐานสำหรับตัวนี้ใครสนใจก็ไปลองหาซื้อนะครับบอร์ดยี่ห้อเรเน่นะครับโอเคตัวนี้เป็นน้องเขียว ถัดไปเรายังอยู่กับเรเน่ครับ แทมแทมนะครับ นี่เป็นเรเน่นะครับเรเน่ตัวนี้เป็นตัว Limited Edition นะครับ นี่นะครับ Limited Edition นะครับ ตัวนี้เนี่ยได้มาเพราะความบังเอิญนะครับ มีน้องไอคนเดิมนั่นแหละครับไอคนที่อยู่ในลิงก์ข้างล่างนี่แหละ เขาบอกว่าสนไหมฮะ เป็น Limited Edition เราก็บอกสนฮะ เอามาลองเลย เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเลเน่ตัวสีเขียวนี่มันดีขนาดไหน คุ้มค่าเงินขนาดไหน ก็เลยจัดมาเลยฮะ Limited Edition ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวอ่านโพยก่อน <laughs> ของเพิ่งมาหมื่นประมาณ13,000อ่ะ ผมให้นู่นให้นี่ด้วยนะครับ ประมาณ13,000ป๊าดราคาโหดเท่ากับบอร์ดท็อปเลยนะครับ เพราะมันเป็น Limited Edition สิ่งที่ผมสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาอัดนะครับ ตัวคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหน้าและก็หลังเพื่อฉาบไอ้สีอันนี้ไว้นะครับ สีตัวนี้ก็เป็นลักษณะสีแบบสีพิเศษที่เขาทำมานะครับ คุณจะเห็นได้ว่าเห็นไหมเขาจะมีความเป็นสีพิเศษเขา นะครับโหดน่าดูตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่สาวๆเห็นแล้วสาวชอบนะฮะเพราะว่ามันน่าดึงดูด แล้วก็ตัวผมเองก็ชอบการที่จะได้เก็บบอร์ด limited ไว้เนาะตัวนี้เดี๋ยวเรารอ truck ตัวพิเศษมา ผมจะประกอบแล้วจะทำคลิปประกอบเฉพาะตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับเพราะรู้ว่าน่าจะมีคนชอบนะครับ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ความ 41 นิ้วนะครับ กว้างกว่าตัวตะกี้นิ้วเดียวนะครับ แล้วก็หน้ากว้างมันอยู่ที่ 9 นิ้วครับ สั้นกว่าตัวสีเขียวนะครับ สั้นกว่าตัวสีเขียวนะและยาวออกมาข้างนอก เท่ากับว่าเฉลี่ยแล้วพื้นที่เนี่ยไล่เลี่ยกันนะฮะ ตัวแก้มก็พอๆกับตัวทั่วไปนะครับ สิ่งที่เราชอบมันก็คือความเบาบอร์ดนี้นะครับ ความเบาแล้วก็ลักษณะไม้เนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าตรง แล้วก็ไม่ได้โค้งแค่นี้นะเขาจะเป็นอย่างนี้ครับโค้งอย่างนี้แล้วก็มีหยุมลงมาอย่างนี้ตรงนี้นะครับ แอบงัดงัดแอบงัดงัดขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ลงมาหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ใครอยากซื้อเก็บนะครับ ไปตามหานะ ยากนิดนึงนะครับ ถัดไปนะครับ ตัวนี้ Lanyard นะครับ ออกเสียงว่าไง Lanyard ใช่ไหมนะครับ Lanyard นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษผมไปเห็นในเพจของคนญี่ปุ่นนะครับ ผู้หญิงญี่ปุ่นเล่น ตัวนี้เนี่ยเบากว่าตัวตะกี้อีกนะครับ มีน้ำหนักเบามากทำให้เวลาเล่นเนี่ยเล่นง่าย แล้วก็ตัวแก้มเนี่ยครับ แก้มเนี่ยของเขาก็หนาเป็นพิเศษนะครับ หนาเป็นพิเศษ ที่เขาน้ำหนักเบามีเหตุผลนะว่าทำไมถึงน้ำหนักเบาเห็นได้ไหมชดึมนะครับเขาเจาะไม้นะครับ แกนไม้ตรงกลางนะครับ ให้เป็นรูนะครับ แล้วเขาใช้คาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยเคลือบทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนที่เรายืนอยู่ตรงนี้มันจะเป็นไม้ที่เป็นซี่ๆแล้วก็นอกนั้นก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ซึ่งความสวยงามของมันบอกเลยว่าสวยมาก นะครับ หลายคนชอบทำอย่างนี้ครับ มันเท่ <laughs> นะครับ เท่มาก โอเค ตัวนี้เนี่ย แพงที่สุดในบรรดา deck ที่ผมซื้อมา แพงที่สุดเลยนะครับ อ่านราคาให้ฟังว่าคุณจะตกใจนะฮะ นี่รวม ค่าภาษีค่าขนส่งแล้วนะฮะ Land Charge Status นะครับ อยู่ที่ 14,000 นะครับถ้วนๆนะครับ แต่ความประทับใจผมบอกเลยว่ายังไม่ทันใส่ deck ผมก็ประทับใจแล้ว อ่ะ คุณดู นี่นะครับ grip tape บน grip tape ล่างนะครับเขาติดมาให้เรียบร้อย อย่างตัวตะเกียเรเน่ตัวตะเกียไม่มี grip tape นะครับ ตัวนี้มี grip tape บน grip tape ล่างเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ด้านหลัง นี่นะครับ มีความสวยเนาะมีเสน่ห์ของเขานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเบาเบาแบบนี้มันทำให้เราเล่นง่าย ความยาว 45 นิ้วครับ 45 นิ้ว ถ้า 45 นิ้วเนี่ยก็ น่าจะสั้นกว่าตัวทาแลบนะครับ 45 นิ้ว แต่ว่าจริงๆ แล้วประมาณ 44-45 นี่เป็นมาตรฐานนะครับ มันคือ100 115ถึง118 เซนนะครับ ก็ใช้เล่นได้นะครับ ความกว้าง อยู่ที่ 9.5 นะครับ 9.5 นิ้ว ก็คือมาตรฐานสิ่งที่เราได้มาจากอันนี้นะครับ คือความเบาเนาะ ใครสนใจไปลองสั่งซื้อผมว่าตัวนี้หาได้ แล้วก็ผมเห็นคนญี่ปุ่นใช้กันหลายคนนะครับ ก็น่าจะฮิตแหละเพราะมันเบาเนาะ โอเค ตัวสุดท้ายของวันนี้นะฮะ เป็น ผมจะเรียกตัวว่าอะไรดี Alternative นะครับ Longboard Karoo นะฮะ Karoo จริงๆนะฮะ โลโก้เขาเป็นนกน้อย ตัวนี้ Made in Poland นะครับเขามี number 253/2020 นะครับ เป็น number บอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ 253 ของเขานะครับสำหรับปีนี้เนาะ งานเป็นงานไม้เนียบเนียบเลยนะครับ งานไม้ลื่นเนียบ ยังไม่มี grip tape อะไรเลยนะครับ grip tape เนี่ยผมซื้อมา 40 เมตรนะครับ เดี๋ยวจะมาแปะเองนะครับสำหรับผมเนี่ยผมชอบอันนี้นี่นะครับ ลายของเขาเนี่ยเป็นลายของ Gemini นะครับ เป็นราศีคนคู่ ราศีคนคู่นะครับ แล้วก็ลายล้อมไปด้วยกราฟิกสีดำซึ่ง เป็นดอกไม้สีดำๆจับแล้วมันจะสักๆมือนิดนึง แต่ดูมีเสน่ห์นะ อันเนี้ย น่าสนใจนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาเจาะรูมาให้ทั้งหมดเนี่ย12 รูนะครับ 12 รูชึบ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 นะครับ 12 รู ก็ เป็นตัวที่ดีสิ่งที่ผมชอบตัวนี้ก็คือ1นะครับเขามีกันชนหัวแล้วก็ไหล่สองข้าง ไหล่สองข้างทั้งสองด้านเท่ากับเขามีกันชน6ด้านนะครับ2ตัวนี้เป็นตัวที่ยาวมากยาวเท่าไหร่ ว่า48 นิ้ว ยาวมากครับเท่ากับ123 124 เซน48 นิ้วนี่ยาวมากเลยนะสำหรับ longboard เท่ากับว่าสาย dance เนี่ย โอ้คุณเดินกันได้ยาวๆเลยเอางี้ดีกว่ามาเดินพาเพื่อนมาเดิน2คนได้เลยนะจริงมันคล้ายๆรถเมล์แล้วเนี่ยนะครับความกว้างก็9นิ้วนะครับไม่กว้างมากเท่าไหร่แต่ก็ไม่ขี้เหร่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวเนื้อไม้ครับเรียบเรียบแบบ ผมว่าถ้าเอารองเท้าเดินอยู่เอียดเอียดแน่นอนตอนนี้ผมยังไม่รู้จะจัดการกับเขายังไงนะอาจจะเอา grip tape แปะแค่บางส่วนก็เหลือเนื้อไม้เวลาเล่นก็ต้องเอาไปเล่นแบบว่าในโดมในอะไรสักอย่างเพื่อกันเศษดินมันขูดนะเนาะได้เนาะ อ่ะ ตัวนี้ ราคา <laughs> สนนราคาอยู่ที่ ประมาณ 9,500 บาทนะครับรวมส่งรวมทุกอย่างถึงหน้าบ้านเลยนะครับประมาณ 9,500 บาทใครสนใจก็นู่นเลยครับ Sick Board Boy นะฮะนะโอเค สิ่งที่ผมชอบตัวนี้ก็คือ เบาไหมก็ไม่เบาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความเจ๋งของเขาคือเขาใช้ไม้2ชิ้นนะครับ ตรงนี้ที่รอยต่อเขาเนี่ยจะมีรอยแค่ไม้2ชิ้นนะครับ มันทำให้ผมตั้งข้อสังเกตว่าไม้เขาต้องแข็งขนาดไหนถึงกล้าใช้ไม้2ชิ้นแต่บอร์ดราคาขนาดนี้ต้องไม่ธรรมดาครับ ถ้าธรรมดาผมจะรีวิวใหม่นะฮะว่ามันห่วยทั้งหมดเป็น longboard dance ที่ผมมีนะครับก็เป็นตัว top ที่ เพื่อนๆถามว่าไม่ใช่เพื่อนๆพยายามจะบอกว่าอยากให้รีวิวหน่อยนึงนะครับก็เอามาเนี่ยเป็นรีวิวสั้นๆแหละว่าประมาณไหนอะไรยังไงนะครับราคาประมาณเท่าไหร่ราคาที่ผมบอกนี่คือราคาประมาณนะเวลาคุณไปซื้อจริงมันจะมีบวกลบนะครับก็ไปลองดูในท้องตลาดว่าเป็นยังไงเนาะโอเคถัดไปเดี๋ยวผมให้ดูบอร์ดอีกตัวหนึ่งบอร์ดนี้เป็นบอร์ดครูผมนะครับ ก็คือ ผมซื้อเป็นตัวแรกเหตุผลที่ซื้อเป็นตัวแรกเพราะว่าตอนนั้นไม่รู้จะเล่นบอร์ดอะไรก็ซื้อสเก็ตบอร์ดมารู้สึกว่าสเก็ตบอร์ดมันเล็กจังเลยล้อมันก็เล็กไถที่ก็คลืดคลืดคลืดเราอยากได้บอร์ดที่ไถผ่านสนามผ่านพื้นหน้าบ้านแล้วมันไม่รู้สึกคลืดคลืดก็เลยได้ตัวนี้มานะครับตัวนี้ของ Glove นะครับราคาตอนนั้นเนี่ยอยู่ 7,000 นะครับล้อมันใหญ่หนาแล้วก็ลูกปืนนิ่งดีนะครับมันมีลักษณะความเป็นบอร์ดแบบ freeride จะ downhill หน่อยก็ไม่ใช่อะไรประมาณนี้คือไถๆได้กระโดดได้อะไรได้แต่ว่า dance ได้แต่ก็ไม่ดีคือยังเป็ดๆอยู่แต่ก็เล่นสนุกผมก็ใช้ตัวนี้หัดมาจริงๆเอาเป็นว่าสมาชิกที่ผมเล่นอยู่ด้วยทุกคนนะครับผ่านบอร์ดตัวนี้มาหมดเลยก่อนจะมาเป็นบอร์ด dance หรือเป็นบอร์ด ฟรีสไตล์ของตัวเองปัจจุบันนะครับทุกคนผ่านบอร์ดตัวนี้มาหมดเลยนะครับ Globe เนี่ยเป็นยี่ห้อ ผมว่าดีที่สุดสำหรับ beginner นะครับซื้อได้ที่ห้าง ในไทยก็ห้างก็จะมีร้าน NYLA นะครับ ติดต่อได้เลยครับในเพจก็มีอะไรก็มีเขาสั่งซื้อออนไลน์ล่าสุดเนี่ยผมเห็นมีโปรโมชั่นลดราคา พิเศษเลยล่ะนะครับ ไปลองติดต่อกันหากันดูนะครับ ข้อดีของอันนี้ก็คือหนาทนแข็งแรง ผมเล่นกลางฝนน่ะ ผมเล่นกลางฝนไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตัว truck ก็ดีนะครับ ตัวล้อก็ดี ทุกอย่างดีหมดเลย คุ้มค่าครับ ผมเคยเห็นมันลดราคาเลยอยู่ที่ประมาณ 5,000 นะครับ ใครที่อยากซื้อช่วงนี้ผมว่ามันเป็นช่วงโควิดไงเขาเคลียร์สต็อกไปจับจองกันซะเนาะโอเค ถัดไป ไหนๆจะรีวิวก็ให้เยอะๆไปเลยนะฮะถัดไป ตัวนี้นะครับ น้องหมี ตัวนี้นะครับ เป็น balance board นะครับแบรนด์ Epic นี่นะครับ Epic Balance Board นะครับ Balance Board มีไว้ทำอะไร มีไว้หัด balance ครับ หลักการวิธีการเล่นของเขาก็คือว่าเขาจะตั้งอยู่บนล้อนะครับ ตั้งอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเราขึ้นไปยืน แล้วเราก็ balance ตัวเองให้ได้นะครับ อันนี้มันทั่วไป ล้อที่เขาว่าเนี่ยมันจะเป็นล้อแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเคลื่อนที่ได้คุณ มันไม่ได้ตั้งอยู่กับที่ พอเราเลื่อนเนี่ยล้อมันเลื่อนไปด้วยนะครับ มันเลื่อนไปด้วย เพราะฉะนั้นไม่หมู ถ้ามันตั้งอยู่กับที่คุณยืนแค่นี้เหมือนตอนเราเล่นเด็กๆเนี่ย หมูไป หมูไป อันนี้นี่นะครับ มันไหลได้ มันไหลได้ เพราะฉะนั้น คุณจะล้มแน่นอน เหมือนผู้ช่วยผมวันนี้ นะครับ ตัวนี้เนี่ย สำหรับผมที่ดูเนี่ยเขามีลักษณะเหมือนไม้อัด เพราะที่ผมดูนะ มันเป็นไม้อัดแต่ว่างานก็ดีแหละนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 4,500 ถึง 5,000 นะครับ ชุดหนึ่งนะ 1 ชุดนะ 4,500 ถึง 5,000 นะครับสำหรับใครที่อยากจะซ้อม balance ตัวเองอยู่ในบ้านนะครับ ก็ซื้ออันนี้นะครับ ชุดหนึ่งนะครับ แบ่งๆกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ซ้อมได้ ก็เอาไปยืนนะครับ แล้วก็ balance นะครับ ยังไม่หมดครับ นี่เรามีอันนี้ ฟึบ เป็น balance board เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ต่างกันก็คือว่า ตัวนี้นะครับ เป็นตัวแผ่นกลมเนาะและเขาไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะตีนมันนะครับ แต่ตัวนี้ เป็นแผ่นเหลี่ยม เป็นขอบมน แล้วเขามีตีนมันเห็นไหม ตีนมันมีไว้ทำอะไร เวลาที่มันลงไปพื้นนะครับ ตัวตีนมันจะรับแล้วไม่ไหลนะครับทำให้คุณแบบอยู่กึกง่ายกว่า ก็คือ safe กว่า เล่นง่ายกว่า สนุกน้อยกว่า เพราะว่าคุณจะเหวอน้อยกว่า อันนี้ก็จะเหวอมากกว่าอันนี้เหวอน้อยกว่านะแต่ราคาเท่ากันนะฮะคุณก็เลือกเอาตังค์เงินของคุณ คุณอยากเหวอมากเหวอน้อยนะก็ไปเลือกเอาเลยนะฮะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่รอให้ รีวิวนะครับ deck แต่ละประเภท เพราะว่าผมไม่ ผมยังไม่ได้เหยียบทุกอันนะครับ ผมไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นยังไง อันที่ผมได้เหยียบได้เล่นไปแล้วเนี่ยผมบอกได้ แต่ว่าเร็วๆเนี้ยผมคงจะไล่ประกอบและลองเหยียบทุกอัน แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรครับ ทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ หรือว่า inbox มาถามโดยตรงก็ได้นะครับ ในฐานะคนที่เล่น longboard ด้วยกันผมยินดีคุยด้วยแลกเปลี่ยนความคิด ผมเพิ่งหัดเล่นได้ไม่กี่เดือนครับ แล้วผมรู้สึกว่ากีฬาแบบนี้มีเสน่ห์นะครับ แล้วก็ชอบมากที่กลุ่มเพื่อนสมาชิกเพื่อนพี่น้องไม่ว่าจะผมเห็น Longboard on my way ที่พัทยาระยอง หรือกลุ่มน้องที่เล่น กลุ่มซิกบอร์ดบอยที่เขาเล่นบอร์ด หรือกลุ่มที่ สวนรถไฟอย่างเงี้ยครับ หลายๆคนมัน connect กันหมดเลยแล้วทุกๆคนน่ารักมากแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ เวลาไปเจอกันแล้วก็ผลัดกันเหยียบของแต่ละคนว่าเอ้ยมันต่างกันยังไงเป็นอะไรยังไง ผมว่าสังคมนี้เป็นสังคมที่ดี ผมอยากให้ กลุ่มก้อนของเราที่เล่นนะครับทำให้ผู้ใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยลืมไปเลยว่าสังคมสเก็ตบอร์ดเป็นสังคมเด็กเกเรเป็นสังคมเด็กที่แบบว่าพังเป็นแก๊งสเตอร์ เราเป็นแก๊งสเตอร์ก็จริงครับ แต่เราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนวุ่นวาย เราเล่นออกกำลังกาย เรามีเสียงหัวเราะมีสีสันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคนที่มาดูด้วยนะครับ ขอบคุณคนที่สนใจแล้วก็ ใครที่มีอะไรสอบถามก็สอบถาม ใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพาเพื่อนมากด subscribe ให้หน่อยละกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ขอมีความสุขแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
โอ้ยเหนื่อย